เพจตอตกแต่งนะครับ
แจง Interior Designer จากตอตกแต่งค่ะ ค่ะคุณเพจวันนี้เราอยู่กันที่โครงการ The City บรม 60 ค่ะ
ก็คือโครงการนี้นะครับที่ได้รับโจทย์มาเนี่ยเราแต่งมาเป็นธีมของ Luxury White and Brown นะครับ ซึ่งจะมีห้องไหนเป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะ
ตามไปดูกันเลยครับ
ตามไปดูเลยค่ะ
มาที่ห้องแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว
ค่ะ
Light Kitchen นะครับแล้วก็รวมกันกับตัว Dining ครับซึ่งโจทย์ที่เราได้รับมานะคุณแจงก็คือที่เนี่ยจะเน้นเรื่องของการสังสรรค์นะครับเป็นครอบครัวใหญ่นะครับก็จะประมาณ10
ค่ะคุณเพชร
คนบวก เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้จะ
อืม
merge กันก็คือรวมกันนะครับใช้ได้ในส่วนของนั่งทานอาหารนะครับแล้วก็ในส่วนของการเตรียมอาหาร มาดูในส่วนของ Light Kitchen นะครับที่เราออกแบบ จะเห็นว่าบริเวณนี้นะครับก็คือเราออกแบบไว้ flat เลย นะครับ
จะเห็นได้ว่าพื้นที่บริเวณนี้กว้างมากเลยค่ะอันนี้ทางลูกค้าบีบว่ายังไงบ้างคะ
เนื่องจากตรงนี้ครับโจทย์คือมีหลายคนใช้ในพื้นที่เดียวกันนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ตรงกลางเนี่ยจะต้องใช้ได้จริงๆทั้งสองฝั่งพร้อมๆกัน มาในอีกหนึ่งส่วนไฮไลท์นะครับของห้องนี้ก็จะเป็นตัวทีวีที่เราออกแบบไว้นะครับซึ่งทีวีตรงนี้ที่เราออกแบบไว้สามารถดูได้ใน3ระยะเลยนะครับก็คือระยะที่1คือเรานั่งดูจากตรงบริเวณโต๊ะทานข้าวนะครับ ระยะที่2เนี่ยก็คือคนที่เตรียมอาหารอยู่เนี่ยก็สามารถยืนดูได้เลยนะครับแล้วก็ระยะที่3ก็คือคนที่นั่งอยู่ตรงบาร์ก็สามารถจะดูได้เช่นกันทั้ง3ระยะนี้ทุกๆคนสามารถ enjoy กับตัวทีวีนี้ได้หมดนะครับ
พื้นที่บริเวณนี้ก็ดีไซน์ได้กว้างขวางตอบโจทย์ลูกค้าได้มากๆเลยค่ะคุณเพชร
ครับผมก็เรายังมีในบริเวณที่ควบรวมต่อจากโต๊ะทานข้าวอีกนิดหนึ่งนะครับตรงนี้จะเป็นตู้โชว์เราไปดูกันเลย
ไปค่ะ
ครับ มาในส่วนของบริเวณตู้โชว์ที่ต่อเนื่องกับตัวโต๊ะทานอาหารนะครับเราดีไซน์ไว้เป็นอรรถประโยชน์2อย่างนะครับก็คือเรื่องของการโชว์
ค่ะ ค่ะ
เน้นในเรื่องของอาหารตานะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการเก็บของที่ใช้งานได้จริงๆด้วย
ค่ะ
นะครับซึ่งบริเวณตู้โชว์ตรงนี้ครับเราก็จะต่อเนื่องเป็น
ค่ะ
L shape มาใช่ครับแล้วก็ต่อเนื่องไปในห้องทำงานเลยแล้วก็ถัดมานะครับอีกหนึ่งจังหวะ
ถึงข้างบน ค่ะ
ก็จะเป็นตู้สำหรับใส่ไวน์อันนี้เราก็บิวให้ทางนี้เช่นกัน
ค่ะ
ซึ่งเราบิวเป็น ส่วนของลอยตัวแต่ว่าธีมโทนลักษณะการใช้งานเนี่ยก็คือเข้ากันกับแบบบ้านที่เหลือนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้อง Living Room ที่เป็นแบบ Double Floor นะคะ ในห้องนี้ดีไซน์ไฮไลท์ของเราเป็นแบบไหนคะคุณเพชร
ในห้องนี้นะครับ ตัวแผงหลังทั้งหมดของเราก็จะสูงจากชั้น 1 ไปชั้น 2 เลย ซึ่งให้ความโปร่ง
ค่ะ
ทีนี้แปลนตรงนี้ครับ จากแปลนเดิมของบ้านนะครับก็จะเอียงทางซ้ายนิดนึง
ค่ะ อืมค่ะ
ทีนี้เรามาทำการแก้ตัว defect นี้ โดยการที่ย้าย center ท่อนล่างครับลงมา
อ
ให้เป็น center ขอืงห้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราดูหนัง
ม
หรือว่าดูโทรทัศน์เนี่ยครับ
ค่ะ
เราจะใช้พื้นที่ของห้องได้เต็มๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราออกแบบเรื่องของ layer นะครับจากระหว่างชั้น 1 ไปชั้น 2 เนี่ยให้มี layer นิดหนึ่งเพื่อที่จะเป็นตัวตัดของดีไซน์
ค่ะ ดีไซน์ห้องนี้จากเดิมก็คือทำให้ห้องดูโล่งกว้างแล้วก็สูงโปร่งได้ดีมากเลยค่ะ
ครับแล้วก็ยังสามารถตอบโจทย์ในเรื่องการใช้งานของ center ห้องได้อีกด้วยนะครับ
อืม ดีมากค่ะ ค่ะ เรามาอยู่ในโซนของชั้น2กันแล้วนะคะ
ก็ในส่วนของชั้น 2 นะครับ เราเริ่มกันที่ห้อง Master Bedroom นะครับ
ค่ะ
ซึ่งห้อง Master Bedroom เนี่ยจากแปลนที่นี่ครับเขาจะเป็นห้องที่ใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตามโจทย์ของคุณลูกค้าที่นี่เนี่ยเขาต้องการให้ split ห้องออกมาเป็น 2 ส่วนนะครับ ซึ่งเราจะเข้ามาในส่วนแรกก็คือโซน Entertainment นะครับ ก็คือเป็นห้องดูหนังนี่เอง ซึ่งห้องนี้พิเศษยังไงนะครับ
ค่ะ
ตรงบริเวณที่หลังโซฟา ก็คือเราจะมีการซับเสียงภายใน 1 ชั้นทั้งหมดนะครับทั้งแผง
ค่ะ
แล้วก็ซับเสียงภายนอกด้วย PU อีก 1 ชั้นนะครับ มาในส่วนของผนังหลังทีวีของห้องนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราทำเป็น Double Layer ซับเสียงเช่นเดียวกันนะครับ ตรงบริเวณ cabinet ที่เป็นตัวรับทีวี ผมคำนวณความสูงกับระยะการนั่งเนี่ย ให้เหมาะกับทีวีตั้งแต่ 65-80 นิ้วนะครับ อันนี้ก็คือจุใจเลย นะครับ แล้วก็ในส่วนของบริเวณด้านข้างที่เหลือ กับบริเวณด้านหน้าที่เหลือตรงนี้ครับ ผมทำไว้สำหรับรองรับเรื่องของ soundbar นะครับ แล้วก็ตัว Infotainment อื่นๆนะครับ
ค่ะ ในส่วนของห้อง Master Bedroom นะคะ จะเห็นได้ว่าการดีไซน์เป็นแบบ Tree Mat ค่ะ คุณเพชรเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับจากโจทย์ที่เราได้รับมานะครับห้องนี้คุณลูกค้าต้องการที่จะมีความโปร่งนะครับ แล้วก็มีความต่อเนื่องของตัว
ค่ะ ค่ะ
Master Bedroom กับ Walk-in Closet เข้าด้วยกัน เพราะฉะนั้นจากโซนที่เป็นห้อง
ค่ะ
Entertainment เข้ามาใน
ค่ะ
Master Bedroom เนี่ย
ค่ะ
Master Bedroom กับ Walk-in Closet เนี่ยรวมกันเลย นะครับ
อืม
ในส่วนของบริเวณหัวเตียงเนี่ยเราจะดีไซน์ล้อไปกันกับหน้าต่างคู่นะครับที่มีอยู่เดิม ซึ่งตรงนี้เรา
ค่ะ
recenter ใหม่นะครับ
ค่ะ
ให้ตัว center ของเตียงเนี่ยครับตรงกับบริเวณของตัวทีวี
ค่ะ
นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นการแก้โจทย์ defect ของห้องไปด้วยในตัว แล้วก็บริเวณทางซ้ายที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นบริเวณหลังตู้เสื้อผ้า ครับซึ่งตรงนี้
อืม
โจทย์ที่ผมได้รับมาเนี่ยจะมีการโชว์งานศิลปะ ซึ่งเป็นภาพใหญ่มาก
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรายังมีไฮไลท์ แสงเฉดต่างๆไว้ให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า เวลาที่เราอยากจะโชว์งานอะไรสักอย่างเนี่ยมันควรจะมีการไฮไลท์ขึ้นมา
ในส่วนของห้อง walk-in closet นะคะก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่บริเวณกว้างมากเราก็อาจจะแบ่งเป็นของผู้หญิงกับของคุณผู้ชายใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับคุณแจงก็คือบริเวณนี้ครับก็ได้รับโจทย์มาว่าอยากจะแบ่งเป็น his กับ her นะครับซึ่งเดาได้ง่ายๆเลยว่าฝั่งไหนที่ตู้เสื้อผ้าน้อยเนี่ยเป็นฝั่ง
ค่ะ
his แน่นอน
ค่ะขอเดาว่าฝั่งนี้เป็นฝั่ง his แล้วฝั่งนี้เป็นฝั่ง her ค่ะ
ถูกต้องครับ ส่วนไฮไลท์อีกหนึ่งจุดก็คือในเรื่องของตัวหน้าต่างนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะเลื่อนเปิดปิดได้ เพื่อเวลาเราจะใช้ส่องทีเดียวพร้อมกัน2ท่านก็ทำได้และ ต้องการแต่งหน้านะครับ อยากได้แสงที่เป็นธรรมชาติ
ค่ะ
เราก็ยังใช้ได้ด้วยเช่นกัน
ค่ะ อันนี้เป็นการใช้ฟังก์ชันพื้นที่ได้ลงตัวมากๆเลยค่ะต่อไปนะคะเราไปดูในส่วนของห้อง bedroom 2กันเลยค่ะค่ะมาถึงในส่วนบริเวณห้องสุดท้ายของบ้านกันแล้วนะคะ
ในส่วนของ Bedroom 2เนี่ยครับคุณแจงห้องนี้นะครับจะเป็นแปลนที่แยกกันระหว่างห้องที่สามารถดู Double Floor ลงไปข้างล่างได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็น Bedroom จริงๆ แต่โจทย์ที่เราได้รับมาเนี่ยเราต้องการให้ห้อง2ห้องนี้
ค่ะ
merge กันนะครับก็รวมกันเราก็จะสังเกตเห็นว่าเดินเข้ามาเนี่ยเราจะเจอตู้โชว์เลยนะครับ
รวมกันค่ะ ค่ะ
ซึ่งตู้โชว์ตรงนี้เดิมเนี่ยจริงๆแล้วจะเป็นผนังนะครับ เราก็ทำการเอาออกนะครับ
อื ม
แล้วก็เป็นตู้โชว์
ค่ะ
แล้วก็ต่อเนื่องมาจะเป็นตัว walk-in closet
ค่ะ
นะครับสองฝั่งแฝดกัน แล้วก็เข้ามาในส่วนของ
ค่ะ
bedroom จริงๆนะครับ
ค่ะ
เราก็จะคงคอนเซปต์เดียวกันกันทั้งบ้านนะครับ เป็นคอนเซปต์ Unity ก็คือตัว หัวเตียงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ Cabinet TV ก็เป็น center ของกันและกัน แล้วก็
อ
เป็นธีมโทนอารมณ์เดียวกัน
ืม จบไปแล้วนะคะกับการพาชมโครงการบ้าน The City บรม60ที่เราได้ตกแต่งกันค่ะ
ครับ ก็ครบถ้วนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะทราบว่าใน
ค่ะ
EP หน้าเนี่ยเราจะพาไปที่ไหนก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
ค่ะอย่าลืมติดตามกันนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ